สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาคุยเรื่อง เรื่องอ่าทางเศรษฐศาสตร์นิดนึงนะครับ คือจริงๆมันก็ไม่เชิงเศรษฐศาสตร์หรอกครับ มันก็เป็นเรื่องที่ เออไม่รู้จะพูดว่าไง คืออย่างนี้ครับ ผมก็ ตื่นเช้ามาก็เผอิญเห็นคลิปนะครับ เขาก็บอกว่า มีเขาไปสัมภาษณ์คนคนหนึ่งนะครับ ซึ่งใช้รถ ก็เป็นรถรุ่นใหม่ นะครับ ออกป้ายแดงนั่นแหละ ออกรถป้ายแดงนั่นแหละ เขาบอกว่าเขาอาจจะใช้รถไม่เกิน ห้าปีครับ เพราะว่าพอมันเกินห้าปีเนี่ย มันจะเริ่มเสียแล้วมันจะต้องซ่อมเยอะ นะ แล้วก็ เขา เขา แบบ แบบเท่อะอ่าเขาต้องการใช้รถใหม่ๆอยู่ตลอดนะครับ เขาไม่อยากจะใช้รถเก่าอะนะครับ ผมก็ก็ฟังแล้วก็ ก็คิดอะไรขึ้นมาว่า ถ้าไอ้น้องทำแบบนี้นะ ก็ก็เท่ดีหรอก แต่ไอ้น้องเงินเดือนเท่าไหร่ รายได้เท่าไหร่ ซึ่งก็คงจะไม่ได้มากอะไรหรอกนะครับ เพราะว่ารถที่ซื้อก็เป็นรถสำหรับคนจนนะครับ ซึ่งก็คือรถที่ ราคาไม่เกิน สองล้านบาทนะครับ ที่อาจจะขยับขึ้นไปเป็น สองล้านห้าแล้วก็ได้นะครับ คือรถพวกนี้ที่ราคาต่ำกว่า สองล้าน สองล้านห้าเนี่ยอะ เอาแบบต่ำกว่า สองล้านแล้วกันเนาะ คือมันก็คือรถสำหรับคนจนนะครับ เราก็ต้องยอมรับครับว่ามันมันไม่ใช่รถสำหรับคนรวยนะครับ ถ้าคนรวยเขาก็จะซื้อรถ คันหนึ่งสามล้านห้าล้าน คือจริงๆสามล้านห้าล้านนี่ก็ไม่ใช่รถสำหรับคนรวยอีกครับ ก็เป็นรถสำหรับคนฐานะกลางๆนะครับ ถ้ารวยๆก็ต้องแบบ เจ็ดล้านสิบล้านอะไรแบบนั้นเนาะอืม แล้วรายได้ไอ้น้องราคา <laughs> รายได้ไอ้น้องอะเท่าไหร่เดือนหนึ่งอะ เอาอย่างนี้ครับ เขาก็บอกว่าเขาก็ใช้รถ รุ่นนี้จะเป็นเจนแรกนะครับ เป็นตัวแรก ตัวแรกก็ ออกห้างมา ล้านสามครับ เอาไปขายขายเต็นท์ได้ เจ็ดแสนกว่าเกือบแปดแสนอ่ะ ปัดให้เป็นแปดแสนเลย ล้านสาม ออกมาล้านสามขายได้แปดแสน ใช้มาประมาณห้าปี เหลือเท่าไหร่ครับ หายไปเท่าไหร่ หายไปห้าแสน ห้าแสนห้าปี นะ ปีหนึ่งเท่าไหร่ครับ ก็ปีละแสน เดือนหนึ่งก็เกือบหมื่นนะครับ ถ้าถ้าคุณไม่ได้เงินเดือนแบบหรือไม่ได้มีรายได้ระดับสองแสนกว่าเนี่ยแสนกว่าสองแสนกว่าเนี่ย หายไปเดือนละหมื่นนี่มัน มันน่าคิดแล้วนะครับมันมันต้องคิดแล้วล่ะมันเป็นปัญหาละ นะ เพราะว่านอกจากว่ามันจะหายไปเนี่ยห้าแสนแล้วเนี่ยคุณ หรือหายไปเดือนละหมื่นแล้วเนี่ย คุณก็ต้องผ่อนด้วยนะครับในระหว่างนั้นคุณก็ต้องผ่อนนะ ผ่อนก็ลดราคาประมาณเนี้ยก็จะผ่อนอยู่ประมาณเดือนละหมื่นกว่าบาทนะครับเท่ากับว่าเดือนหนึ่งเนี่ยคุณหมดค่าใช้จ่ายกับไอ้รถเนี่ย ไปประมาณสองหมื่นสามหมื่น เนาะ มัน คุณต้องเงินเดือนเท่าไหร่ก็ต้องเงินเดือนแบบ เป็นแสนอะเออถ้าคุณเงินเดือนสามหมื่นนะแล้วคุณหมดกับไอ้รถเนี่ยไปเดือนละหมื่นสองหมื่นเนี่ยมันไม่ไหวเนาะ ผมก็เคยได้เรียนไปแล้วว่า ถ้าคุณจะผ่อนรถเนี่ย มันควรจะ ค่างวดเนี่ยควรจะไม่เกินไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ ของคุณเช่นถ้าคุณเงินเดือนแสนหนึ่งเนี่ย ค่าผ่อนรถมันก็ควรจะประมาณหมื่นหนึ่งเป็นอย่างมากเนาะ ดังนั้นถ้าเงินเดือนแบบอ่าสามหมื่น สามหมื่นก็ไม่ควรจะผ่อนรถเกิน สามพัน ห้าหมื่นก็ไม่ควรจะผ่อนรถเกิน ห้าพัน นะครับ แล้วเนี่ยเงินเดือนเท่าไหร่ก็คงจะไม่ได้มากนะเพราะว่าก็ยัง ยังเป็นวัยรุ่นอยู่อายุประมาณไม่เกินสามสิบแต่ว่ามี ความเท่ในระดับนี้ก็ผมก็รับรองได้เลยครับว่าต่อไปก็คงจะ ลำบากนะ นอกเว้นแต่ว่าจะคิดได้นะครับ มัน ไม่แค่รถครับโทรศัพท์ โทรศัพท์ถ้าคุณซื้อเครื่องละ ห้าหมื่น แล้วคุณใช้ไปห้าปี ก็พอทนครับเพราะว่ามันจะตก ค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณ ค่าที่มันเสื่อมราคาลงไปเนี่ยอยู่ประมาณเดือนละพันนะครับ เดือนละพันบาทก็ก็หนักอยู่นะครับเออ แต่ถ้าบางคน โทรศัพท์ออกรุ่นใหม่มาซื้อรุ่นใหม่อยู่ตลอดตามอยู่ตลอดเดี๋ยวนี้มันออกทุกปีนะครับแทบจะทุกปีเลยเออ ถ้าเศรษฐกิจดีๆเนี่ยเศรษฐกิจโลกนะครับไม่ใช่เศรษฐกิจประเทศไทยประเทศไทยเราเล็กไม่มีผลอะไรกับโลกนะเราเราอย่าไปเข้าใจอะไรผิดว่าประเทศไทยเป็นศูนย์กลางจักรวาลไม่ใช่นะครับ ถ้าเศรษฐกิจโลกดีเนี่ยเขาก็จะออกโทรศัพท์รุ่นใหม่เนี่ยแทบจะทุกปีนะครับ นะ มันจะเป็นค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณเดือนละ ห้าพัน นะครับ สิ่งที่คุณเสียไปเนี่ยเดือนละ ห้าพัน กับโทรศัพท์รุ่นใหม่ ที่คุณจะต้องซื้อรุ่นใหม่อยู่ตลอด ดังนั้นมันไม่ มัน มันไม่จำเป็นครับว่าคุณจะต้องใช้โทรศัพท์รุ่นใหม่อยู่ตลอด แล้วมันก็ไม่ควรจะใช้รุ่นโทรศัพท์รุ่นใหม่อยู่ตลอด เช่นเดียวกับรถครับ มันไม่ใช่ว่าคุณจะต้องใช้รถรุ่นใหม่อยู่ตลอด โอ้ย ห้าปีแล้วเดี๋ยวซ่อม ซ่อมมันจะซ่อมได้สักเท่าไหร่กันครับ นะฮะ ลอง ลอง ลองคิดดูว่าซ่อมมันจะซ่อมสักเท่าไหร่กัน มันจะซ่อมทีหนึ่งปีหนึ่งเป็นแสนเหรอ มันก็ไม่ใช่เนาะ ผมก็ ก็ไม่เห็นว่ารถมันจะซ่อมทีหนึ่งเป็นแสนได้เลย ปีหนึ่งเป็นแสนได้เลยอ่ะ คือ นอกจากว่า แม่งโดนยำเละจริงๆอ่ะ มันถึงจะจะซ่อมขนาดนั้นอ่ะ ส่วนมากมันก็จะซ่อมอยู่ประมาณปีหนึ่งประมาณ สองหมื่น สามหมื่น เป็นอย่างมากนะครับ นี่คือเอาแบบซ่อมแบบซ่อมเครื่องบินเลยนะ คือ คือเปลี่ยนตามอายุเปลี่ยนตาม กิโลเลยอ่ะ เออ ไม่ต้องเสียก็เปลี่ยนนะ ก็อยู่ประมาณนี้ครับ สองหมื่น สามหมื่น มันไม่ได้ซ่อมอะไรมากมายหรอก มัน นะ เป็น มันเป็นเรื่องจริงไหมที่ว่ารถสมัยเนี้ยเขาออกแบบมาให้ใช้ประมาณปี สองปี สามปี ห้าปี จริงครับ ผม เรียน เรียนเกี่ยวกับ รถยนต์มาแล้วก็ทำงานกับ รถยนต์มาทั้งเป็นช่างเป็น วิศวกรเป็นนักเขียนเกี่ยวกับเรื่อง เรื่องรถนะครับ ก็พบว่ามันจริงครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ว่า โอ้โห พอใช้ไป สามปี ห้าปีแล้วคุณจะต้องซ่อมแบบ เป็น เป็น เป็นครึ่งหนึ่งหรือหนึ่งในสามของราคารถมันไม่ใช่ซ่อมขนาดนั้นนะ แต่มันจริงครับว่ารถอ่ะสมัยนี้มันไม่ได้ออกแบบมาให้ใช้ได้นาน <coughs> เพราะอะไร เพราะว่าเขาก็อยากขายของไงครับ มันไม่เหมือน เอาอย่างง่ายๆ มันไม่เหมือนกับรถเบนซ์ สมัยก่อนที่คุณใช้ไปชั่วโคตรเลย เบนซ์ปู่ผมก็ยังใช้ได้จนถึงทุกวันนี้ หรือไม่ต้องอะไรล่ะครับ โตโยต้า พวก เค อี สิบ เค อี ยี่สิบ เค อี สามสิบ เค อี เจ็ดสิบ ทุกวันนี้มันก็ยังใช้ได้อยู่ครับ มันก็ยังขับได้อะไรได้เป็นปกติ เป็น เป็นธรรมดาของมัน เพราะสมัยก่อนเขาออกแบบรถมาให้มันทนทานใช้ได้เป็น เป็นล้านกิโล กันนะครับ มันคือ ใช้ได้แบบ เรียกว่าไม่ ไม่ ไม่มี ไม่มีขีดจำกัดอ่ะ อืม แต่ประเทศไทยเราอะนะครับ ไม่ใช่ ไม่ได้มี ไม่ได้ผลิตรถ คือไม่ได้ผลิตรถเป็นของตัวเอง เราแค่ รับจ้างเขาผลิต แค่ให้เขามาตั้งโรงงานนะ คุณจะไปใช้แบบคนที่ที่เขาผลิตเองอะไม่ได้หรอก เพราะอะไร เพราะว่า ถ้าทุกคนน่ะ ซื้อแต่รถใหม่หมดน่ะ สำหรับประเทศที่เขาผลิตรถเอง อย่างเยอรมัน อย่างญี่ปุ่น อย่างอิตาลี อย่างอเมริกา อย่างเกาหลี อย่างฝรั่งเศส อย่างสวีเดน อย่างเงี้ย เขาผลิตรถเองครับ อังกฤษเขาผลิตรถเอง เขาซื้อรถใหม่ตลอด เขาไม่มีปัญหาครับ เสร็จเงินมันก็หมุนเวียนอยู่ในในประเทศเขา นะฮะ แต่ประเทศที่ไม่ได้ผลิตรถเองอย่างไทยอย่างเงี้ย เราซื้อรถใหม่เนี่ยคือเงินเนี่ยออกไปนอกประเทศนะครับ บอกโอ้โรงงานเขาตั้งอยู่ในไทย ก็มันตั้งอยู่ในไทยครับ แต่เงินมันไปอยู่ มันออกไปอยู่เมืองนอก นะ แล้วคุณลองคิดดู คนหนึ่งห้าแสน ห้าปีหายไปห้าแสนต่อคน กี่คนครับที่ซื้อรถใหม่ ปีหนึ่งนี่เป็นล้านนะ ห้าแสนล้านครับ ที่มันออกไป ห้าแสนล้านที่มันออกไปในแต่ละปี แต่ละปี แต่ละปี โทรศัพท์อีกแล้วครับ อ่ะ อะไรอีกแล้วครับ ทีวีนี่เดี๋ยวนี้ก็ ก็ เก่าไม่ได้นะครับ เพราะอะไร เพราะว่า พอทีวีมันเก่าเนี่ย มันไม่รองรับครับ มันไม่รองรับระบบสมัยใหม่ คุณก็ถูกบังคับให้เปลี่ยนทีวี เพราะว่าทีวีเก่าของคุณไม่สามารถจะ จะดู จะดู จะดูไอ้แบบของสมัยใหม่ได้ เช่นไม่สามารถจะต่อกับโทรศัพท์ได้ไม่อะไรได้ เนี่ยครับ โทรศัพท์ก็เหมือนกัน เขาก็ เขาก็บังคับ ถ้าคุณเก่ามากๆอย่างของผมอย่างเงี้ย ของผมมันเป็นอะไรนะ ไอโฟน เจ็ด อะไรเนี่ย คุณลองคิดดูดิ ตอนนี้มัน iPhone สิบสี่ แล้วอ่ะ มันไม่สามารถรองรับ บางอย่างได้แล้วอ่ะ แม้ว่าผมจะอยากใช้มันต่ออ่ะ แต่ในที่สุดอ่ะ ถึงมันจะไม่พังอ่ะ ผมก็ต้อง ก็ต้องเปลี่ยน เพราะว่ามันจะใช้ไม่ได้ แบตเตอรี่ก็อีกครับ แบตเตอรี่ของไอ้โทรศัพท์มันก็พังเก่งนะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่มันก็แบบ เต็มที่ละ คือเขาทำมาเพื่อ เพื่อให้เราต้องเปลี่ยนนะนะ แต่ว่าถ้าเราไปบ้าตามเขาถึงขนาดว่า โอ้โห เปลี่ยนทุกปี รถในเปลี่ยนทุกสามปีห้าปีเนี่ย ตายครับ ตาย เราไม่ได้มีรายได้ขนาดนั้น แล้วคุณนึกถึงประเทศสิ ว่าประเทศก็จะสูญเสียเงินออกไปมากมายมหาศาลขนาดไหนกับไอ้เรื่องพวกนี้ ในขณะที่เราขายอะไรครับ เราขายข้าวซึ่งไม่มีคนกิน เราเราขาย ขายของที่มันได้ราคาน้อยมากอะแต่เวลาคุณไปซื้อกลับมา ไปซื้อไอ้ของ รถโทรศัพท์ทีวี คุณ คุณเชื่อไหมว่าเดี๋ยวนี้ ก็ต้องเชื่อนะครับแล้วไม่เชื่อก็ลองไปดูเอง เครื่องซักผ้ายังต้องเปลี่ยนรุ่นใหม่กันอยู่ตลอดเลยครับ เออ เพราะอะไรก็ไม่ทราบทั้งที่เมื่อก่อนเนี่ยสมัยผมเด็กๆเนี่ยแม่ซื้อเครื่องซักผ้ามาเนี่ย ใช้ได้จนผม จนผมเรียนจบอะครับ ใช้ได้ประมาณสิบกว่าปี นะโดยที่มันไม่พังอะแต่มันผุครับเมื่อก่อนเครื่องซักผ้ามันเป็นเหล็กนะ ผุก็ ปะ เอาสังกะสีอะไปซื้อสังกะสีแผ่นๆมาปะแล้วก็ยิงรีเวทเอาเพราะว่าเชื่อมก็ไม่รู้จะเชื่อมยังไงก็ยิงรีเวทเอา นะ ก็ใช้ได้มันก็ไม่ได้พังนะแต่เดี๋ยวนี้เครื่องซักผ้าสมัยใหม่นะครับผมเห็นว่า ประมาณสามปีเนี่ยมันพังละ ซึ่งมันก็ไม่แตกต่างจากเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหลายแหล่เนาะ พัดลมเนี่ยคุณลองคิดดูดิพัดลมอ่ะผมว่าทุกบ้านเจอปัญหานะพัดลมเนี่ย แม่งรอดเกินสามเดือนเนี่ยคือทน ถ้ารอดพ้นปีเนี่ยคือโคตรเจ๋งอ่ะ แบบเออแม่งอึดมากก็จะพูดว่ามันอึดมากแต่จริงๆแล้วคุณลองคิดดูว่าพัดลมอ่ะมันสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้กันยี่สิบ สามสิบปีห้าสิบปีมันยังไม่พังเลยทำไมสมัยนี้มันพัง เออพอพูดถึงพัดลมนะครับก็จะมีคนบอกว่ารถไฟฟ้าเนี่ยนะมันก็ซ่อมง่ายเหมือนพัดลมมันก็ทนทานเหมือนพัดลมเออใช่ครับทนทานเหมือนพัดลมไงครับ แล้ว มันพัดลมมันทนทานไหมล่ะครับ ฮะ นะมันแล้วพัดลมมันก็ไม่ได้ซ่อมง่ายนะครับ ผมก็เป็นช่างเนี่ย ให้ผมซ่อมพัดลมเองเนี่ยผมก็ซ่อมไม่ได้นะ เพราะว่ามันก็ต้องมี อ่าอย่างสมมุติลูกปืนซึ่งเป็นปัญหาบ่อยๆเนี่ยหรือแคปเนี่ย capacitor เนี่ย คุณก็ต้อง เปลี่ยนมัน นะ มันมันไม่ใช่ว่ามันซ่อมได้คือจริงๆมันเปลี่ยนเปลี่ยนอะไหล่บางอย่างได้เช่นเปลี่ยน cap เปลี่ยน ไอ้ลูกปืนคุณถอดยังไงครับถ้าคุณไม่ได้มีเครื่องมือมันก็เหมือนกันคุณจะบอกรถไฟฟ้าซ่อมง่ายซ่อมเหมือนพัดลม ทนทานเหมือนพัดลมก็ใช่ก็ปีสองปีก็พังอย่างมาก แล้วซ่อมง่ายมันก็ไม่ได้ง่ายนะครับเพราะคุณก็ต้องมีแคป มีมีไอ้ของที่คุณต้องเปลี่ยนอ่ะเออแล้วรถเนี่ยรถไฟฟ้าเนี่ยมันมีแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่มันก็ไม่ใช่ถูกนะ คุณคุณไม่สามารถที่จะเอาไปอู่แล้วบอกว่าพี่พี่ซ่อมแบตให้ผมหน่อยเขาซ่อมไม่ได้เขาก็ต้องเปลี่ยน แล้วเปลี่ยนอ่ะ ราคามันเท่าไหร่นะ เออ พูดถึงรถไฟฟ้าผมก็ ก็งงนะ ว่า เฮ้ย คุณ พวกคุณบอกว่ามันดี มันวิเศษ มัน โอ้ มัน มันจะไม่เสีย แต่ก็เห็นเสียกัน โครมโครมนะ ไอคนที่ซื้อไปแล้วแล้วมันเสียเนี่ย เขาก็บอก เขาก็จะไม่ยอมรับหรอกว่าตัวเองคิดผิดทำพลาด เขาก็จะ จะบอกว่า อ๋อ มันก็ต้องเสียกันบ้าง ครับ มันก็ต้องเสียกันบ้าง แต่ว่ามันเสียในระดับที่แบบ บ้าๆบอๆ แล้วซ่อม ซ่อมทีเนี่ย สามแสน ห้าแสนเนี่ย มันไม่ไหวนะ รถคันละล้านหนึ่งเนี่ย ซ่อม สามแสน ห้าแสน มันไม่ไหวครับ แล้วก็ ในอนาคตเนี่ย อะไหล่มันก็ไม่ใช่ว่ามีนะ แล้วคุณจะซ่อมยังไงถ้ามันไม่มีอะไหล่ ก็ยังไม่มีอะไหล่แม้แต่ศูนย์ก็ไม่มีอะไหล่ก็ต้องรออะไหล่สามเดือนหกเดือน คุณ คุณก็นั่งผ่อนรถไปให้รถมันจอดอยู่ที่บ้านแล้วก็นั่งผ่อนไปน่ะเหรอ คุณจะบอกว่าซื้อเงินสดคุณจะบอกมันไม่มีใครซื้อรถเงินสดแล้วครับ สมัยเนี้ย ให้มี ให้มีเงินสดเขาก็ไม่ซื้อรถเงินสดครับ เพราะว่าซื้อรถเงินผ่อนมัน มันดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์นะ เป็นส่วนมาก เออ และไอ้รถ รถไฟฟ้ายี่ห้อแปลกๆเนี่ย คือมันก็มีแต่รถยี่ห้อแปลกๆอะครับ ที่เขาจะทำรถไฟฟ้ามา คุณ คุณไปบอกว่ามันดี มันวิเศษ มันไม่เสีย มันอะไร แล้วคุณก็บอกว่าไอ้รถที่เขาผลิตมาเป็นร้อยปีเนี่ย มันไม่ดี มันรวน มันนู่นนี่ มัน มัน มันตลกนะ เออ คนเขาทำมาเป็นร้อยปีอ่ะ อ่ะ รถที่อายุผลิตมาเป็นร้อยปี เช่นอะไร Opel นะ Fiat อย่างเงี้ย หรือ อ่า เรโน อย่างเงี้ย อ่า พวกเนี้ย คุณ ไอ้รถพวกนี้คุณจะได้ยินว่ามันรวน มันไม่ดี มันไม่ทน มันอะไร
เจ้า
อ้าว แต่ แต่ไอ้รถที่มันเพิ่งหัดผลิตเนี่ย โอ้โห ดีทนเหรอ หรือแม้แต่คุณเทียบกับรถญี่ปุ่นน่ะ คุณบอกรถญี่ปุ่นอันนี้ไม่ดีไม่ทนรวน อ่า อย่างพูดง่ายๆ นิสสัน คุณบอกนิสสันรวน นิสสันอย่างงู้นอย่างนี้ เขาผลิตรถมาตั้งกี่ปีแล้วครับ ห้าสิบปี เจ็ดสิบปี มิตซูบิชิผลิตเครื่องบินรบมาด้วย คุณบอกไม่ดีทนไม่ทน สู้รถจีนไม่ได้เหรอ <laughs> ผมสงสัยงงนะ เออ อ่ะ เดี๋ยวผมไปเก็บหมาก่อนครับ หมาเสร็จละ ก็มาคุยคุยบ่นๆให้ฟังนะ แล้วคือจะบอกว่าคุณอย่าไปบ้าตามครับ เรา เราไม่ใช่ประเทศผู้ผลิตรถยนต์ เราไม่ได้ประเทศผู้ผลิตโทรศัพท์ ถ้าคุณบ้าตามเนี่ย คุณหมดตัว ประเทศก็หมดตัวด้วยนะ เออ มัน มัน มันเกินไป แบบเท่ๆ แบบโอ้โห ผม ผมก็ใช้รถ ห้าปี ไม่เกินห้าปี เกินกว่านั้นมันเริ่มซ่อม ผมขี้เกียจซ่อม เอา เอาเถอะน้อง <laughs> น้อง น้องเงินเดือนเท่าไหร่ สามแสนห้าแสนเหรอ แหม ไม่ใช่ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อ่า ถ้าอยากจะรมดำนะครับ คือปืนเนี่ย จริงๆนะครับ รมดำเนี่ย มันอยู่ได้เป็น เป็นสิบสิบปีเลยนะ อย่างปืนผมเนี่ย ผมรมดำเนี่ย มันก็อยู่มาเป็นสิบปีนะครับ โดยที่มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงสภาพนะ มันแม่งลงทุนพันหนึ่งอ่ะ โคตรคุ้มอ่ะ อยู่เป็นสิบปีตกปีละร้อย หารมาตกปีละร้อย เดือนหนึ่งสิบ สิบกว่าบาท คุ้มแน่นอนครับ แล้วก็ มันไม่ใช่ว่าจะอยู่ไปอีกสิบปีนะครับ มันอยู่มาแล้วยี่สิบปี มันอาจจะอยู่ไปอีกสามสิบปีห้าสิบปีก็ได้ ถ้าไม่ไปทำอะไรให้มันพังอะนะ เออ ไม่ไปทำอะไรให้รมดำมันลอกอะ มันอยู่ได้ครับ มัน มันก็อยู่ของมันอย่างนั้นน่ะ เออ นะครับ เนี่ย แล้วคุณไม่ต้องไปซื้อปืนใหม่ตลอดหรอกครับ ปืนมันก็อี อี คือเครื่อง เครื่องที่มันยิงไอ้ลูกตะกั่วไปแค่นั้นเองครับ จะเก่าจะใหม่นะ ผมก็ดู เออ พูดนิดนึง ก็ดู ดู ดูคลิปอะนะ แล้วก็ ก็ย้อนคิดถึงประสบการณ์ที่เคยได้สัมผัสปืนมานะ ไอ้ปืนเก่าๆกับปืนใหม่ๆมันไม่ได้ต่างกันหรอกครับ มันก็ยิงออกไปได้เหมือนกันนั่นแหละ มันแค่หน้าตาแล้วก็เปลี่ยนจาก จากเหล็กเป็นพลาสติก บางคนก็บอกพลาสติกทนอะไรก็ ก็แล้วแต่แหละครับ มันทนก็ทนดีก็ดีครับ เออ แต่คือมันก็ มันก็ มันก็อีก อีกคืออันนั้นแหละ คือยิงไอ้ ไอ้เม็ดตะกั่วเนี่ยออกไปได้แค่นั้นเอง จุดมุ่งหมายของมันก็คือแค่นั้น แล้วมันก็ทำได้อยู่แบบนั้นแหละ มันไม่มีปืนนำวิถีอะไรหรอกครับ มันก็ได้ของมันอยู่แบบนั้นน่ะ จนกว่าจะเปลี่ยนระบบไปเลยนะ ดังนั้นเนี่ย ปืนเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่คุณไม่ต้องเปลี่ยนใหม่บ่อยๆนะครับ คุณซื้อกระบอกหนึ่งมาเนี่ย แล้วคุณก็ใช้ไปเถอะครับ ชั่วโคตร บางท่านเนี่ยซื้อน้ำยาผมไปรมดำปืนของทวด เป็นพวกไอ้อะไรนะ เอฟ เอ็น พันเก้าร้อย อ่ะ มันอายุเท่าไหร่แล้วครับ พันเก้าร้อย ที่มันปี สองพันยี่สิบหก ร้อยยี่สิบหก ปี เอ้ย นี่ สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะ ร้อยยี่สิบสาม ปีแล้วครับ มันก็เขาก็ยังยิงของเขาได้นะ เออ โคตรคุ้มอ่ะ ปืนเนี่ยเป็นสิ่งที่คุ้มมาก เพราะคุณ คุณไม่ต้องซื้อใหม่บ่อยๆ แล้ว เอฟ เอ็น เอฟ เอ็น เนี่ย เอฟ เอ็น พันเก้าร้อย เนี่ย มันก็ยิงกระสุนออกไปได้ไม่ต่างจากปืนสมัยวันนี้ที่ใช้กระสุนขนาดเดียวกันเนี่ย ยิงก็ตายเหมือนกันครับ นะ ไม่โดนก็ไม่ตายเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าโอ้โหพอปืนสมัยใหม่แล้วมันจะโดนแน่นอน หรือว่ามันจะโดนแล้วตายแน่นอน หรือว่า มันจะอะไรก็ตามนะ มันเหมือนกัน รถก็เหมือนกันครับ ไอ้รถบทเก่าๆที่คุณดูว่ามันทุเรศทุเรศอ่ะ เช่นรถ อ่า เค อี สิบ โตโยเป็ด ดัตสัน อะไรเก่าๆอ่ะ มันก็ขับไปไหนต่อไหนได้เหมือนกันครับ นะ ไม่ต้องเปลี่ยนใหม่บ่อยๆหรอกครับ <laughs> เพราะจุดมุ่งหมายของรถมันก็คือพาคุณจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง นะ ไม่ต้องเปลี่ยนใหม่บ่อย มันมันอีคือกันนั่นแหละ สุดท้ายแล้วอ่ะ แล้วคุณจะบอกว่าเท่ ผมพูดหลายครั้งแล้ว มันไม่มีใคร ผมไม่ไม่เคยลงไปกราบคนขับเบนซ์ ไม่เคยลงไปไหว้คนขับ บี เอ็ม นะครับ คุณก็ไม่ได้มาไปไปไปกราบไปไหว้คนที่มันขับรถแพงกว่ารถคุณ <laughs> เช่นกันครับ แล้วมันก็ไม่มีใครที่ ที่มาไหว้คุณ เพราะคุณขับรถแพงกว่าเขานะครับ ดังนั้นมันไม่ได้เท่ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นมาครับ ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ